สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
คุณผู้ชมครับหลังจากช่วงที่แล้วเนี่ยผมให้คุณผู้ชมได้ไปรู้จักกับความเป็นผู้หญิงแกร่งอย่างพี่ปุ๊กันไปแล้ว ช่วงนี้เราก็มาแกร่งกับพี่ปุ๊กันต่อครับโดยการมารับของที่ซื้อมาจากตลาด มาดูกันครับว่าอดีตเถ้าแก่เนี้ยอย่างพี่ปุ๊เนี่ยเมื่อต้องกลายมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว จะต้องทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน พี่ปุ๊มาซื้อของที่นี่ประจำเลยเหรอครับ
ซื้อที่นี่ประจำค่ะเพราะใกล้บ้านใกล้บ้านใกล้ที่บ้าน
ซื้อมากี่ปีแล้วอะครับพี่
เออก็ตั้งแต่เริ่มขายอะนะก็สี่ปีกว่าแล้วจะ5 ปีแล้วเนี่ยเข้า5 ปีก็บางครั้งพี่ไม่ว่างเขาก็จะมีซูบารุไปส่งที่บ้านค่ะแต่ว่าถ้าพี่มาเองก็จะสะดวกดี
ปกติทุกร้านที่ซื้อเนี่ยเป็นร้านประจำทั้งหมดเลยเหรอครับพี่ปุ๊
หาร้านประจำอยู่แล้ว เพราะพี่จะต้องซื้อของประจำเพราะ สินค้าพวกผักพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะได้สดแล้วบางทีเราก็ว่าเขาได้ไงว่าของเขาไม่ดีบางทีเขาให้ของเรามา บางทีเจอปีอย่างเงี้ย ดำอย่างเงี้ยลูกค้าโวยแล้ว ลูกค้าพี่เขาแบบค่อนข้างที่จะละเอียดเรื่องการกินหน่อย
อย่าว่าแต่ลูกค้าพี่ละเอียดเรื่องการกินเลยครับ ผมเองเนี่ยก็ละเอียดเหมือนกัน แต่ละเอียดเฉพาะของอร่อยเท่านั้นนะครับ พี่ปูต้องขับรถมาซื้อของเองอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
อ๋อค่ะทุกเองค่ะ
ไปที่ร้านก็ขับรถไปเอง
ใช่ใช่ ดูแลตัวเอง
แล้วลูกน้องล่ะครับพี่
พี่คนโสดแล้วมีลูกน้องค่ะ
เขาไปรอกันที่ร้านเหรอครับ
เออไม่ค่ะเขาจะอยู่ที่บ้าน3 คน แล้วก็มีแม่แล้วก็พี่เนี่ยแหละ แล้วก็ขนของแต่แล้วที่ร้านจะมีอีกคนนึง คอยเปิดร้าน
แรกๆที่ขายของเนี่ยใช้เวลาในการเดินตลาดในแต่ละวันเนี่ยนานมากไหมอะพี่ปุ๊
สมัยใหม่ๆที่แบบมาเดินตลาดตี 4:30อะมานี่ยังเร็วนะมีร้านประจำส่ง เดินอยู่ประมาณ2 ปีได้มั้ง2 ปีกว่าได้อะ จนแบบพอเราขายดีมากๆนี่เรามาไม่ได้แล้วต้องส่วนหนึ่งต้อง ทำที่บ้านก่อนน้ำผัดไทยอะไรพวกนี้น้ำขนมปากกา แล้วก็ ซื้อสต็อกของไว้แล้วก็ทำ เสียเวลาการเดินตลาดเมื่อก่อนนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ตี 4:30 6 โมงตี 4:30 ตี 5ตี 5 6 โมงต้องถึงบ้านแล้วอะ ถ้าไม่ถึงบ้านไม่ทัน
ถึงแล้วล่ะครับคุณผู้ชมบ้านพี่ปุ๊มาถึงก็ต้องมาช่วยกันขนของลงแบบนี้แหละครับ แล้วก็ต้องล้างล้างล้างทุกอย่างที่สามารถจะล้างได้หั่นหั่นซอยซอยทุกสิ่งเพื่อเตรียมให้พร้อมก่อนไปถึงที่ร้าน พี่ปุ๊ครับพี่ปุ๊เป็นคนชอบทำกับข้าวเหรอครับ
ก็คือ จริงๆแล้วก็เป็นคน ก็ชอบทานนะชอบกินชอบแล้วนั้นทำกับข้าว แต่มารู้ ว่าตัวตนมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ก็เริ่มแบบ ก่อนที่จะขาย3-4 ปีได้อะเริ่มทำเริ่มไปแบบ พอร้านอาหารเนี่ยพอนั่งกินปั๊บเนี่ยจะรู้แล้วว่าของเขาใส่อะไรลงไปในนั้น เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเขาใส่นี่ไป
ผมก็มีพรสวรรค์เหมือนกันครับพี่ปุ๊แต่ว่าเป็นพรสวรรค์ในการกินนะครับพอไปนั่งกินปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยทันทีว่าร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อย พี่ครับไอ้ที่ทอดๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยขนมผักกาดใช่ไหมอะครับผมชอบมากเลยครับพี่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหาของอร่อยเนี่ยยากเหลือเกิน
โหกว่าเขาให้ได้ยอมรับขนมผักกาดเราได้นี่เชียร์น่าดูเหมือนกันนะแถมฟรีด้วยบางคนมาทานผัดไทยอย่างเดียวเลย พี่ให้เธอทานขนมผักกาดฟรี ให้ลองชิมดูคราวนี้ไม่ทานแล้ว ผัดไทยกินขนมผักกาดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นไอ้ขนมผักกาดที่พี่กำลังหั่นอยู่เนี่ยผมขอมาชิมสักชิ้นสองชิ้นก่อนได้ไหมอะครับพี่ปุ๊แบบว่าเช้าๆเนี่ยยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยครับแอบหิวนิดๆ พี่ปุ๊ครับอย่างไอ้เจ้าน้ำผัดไทยเนี่ยพี่ปุ๊ต้องตวงไหมอะครับพี่
ตวงค่ะต้องมีสูตร แต่บางครั้งก็อาจจะออกเปรี้ยวหน่อยเพราะ ไอ้ธรรมชาติควบคุมยากมะขาม แต่ว่าก็เปรี้ยวไม่น่าเกลียดนะ แต่ว่ารสชาติก็ออกหวานนำก่อนละ แล้วก็เปรี้ยวตาม แล้วก็เค็ม ผัดไทยนะ บางทีลูกค้าบอกโอ้โหผัดไทยร้านนี้ทำไมออกรสหวานบอกขอบคุณค่ะ เพราะว่าผัดไทยจริงต้องหวานนะ หวานแล้วก็เปรี้ยวต้องยืนยันรสชาติให้แบบคนรู้ว่าผัดไทยรสชาติเป็นยังไงแต่ว่าจะบอกลูกค้าว่า ครั้งต่อไปถ้าพี่ไม่กินหวานพี่บอกที่หน้าเคาน์เตอร์นะเดี๋ยวผัดจะผัดให้
ผมว่าบางคนเขาไม่รู้นะครับพี่ว่าผัดไทยจริงๆแล้วเนี่ยรสชาติมันต้องเป็นยังไง
ผัดแบบใส่น้ำน้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่บางคนไม่รู้ ว่าผัดไทยจริงรสชาติเป็นยังไง คือเจอผสมอาหารจีนไปเยอะพี่ว่านะไปอยู่ร้านบางทีไปเจอแบบไปกินเมืองนอกอาหารแบบผัดไทยที่ไม่ใช่ เราอ่ะ อืม
ต่อไปนี้เนี่ยผมจะจำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับพี่ปุ๊ว่าผัดไทยแท้ๆเนี่ยจะต้องหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตาม พี่ปุ๊ครับตอนไปที่ร้านเนี่ยจะต้องมีใครตามไปด้วยไหมอะครับ
ก็เนี่ยเซตนี้หมดเลยค่ะไปหมดเลยค่ะ มีแม่คนเดียวที่ไม่ไป แต่งตัวไม่สวย <laughs> แย่แย่เดี๋ยวโดนด่า
แหมพี่ปุ๊แซวคุณแม่ซะน่ารักเชียวนะครับเนี่ย
ด่ากลางอากาศ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะหั่นถั่วฝักยาวเดี๋ยวน้องเขาได้ถ่าย สวยๆหน่อย แม่เป็นกุ๊กอาหารไทยโรงแรมนารายณ์นะระเบียงทอง เมื่อก่อนอาหารไทย พี่คงได้ดูจากเขาอะล่ะดูแล้วก็จำไปเรื่อยๆ แต่ตอนที่พี่มาทำนี่เขาแบบอายุมากแล้วไงก็คือไม่มาดูบางอย่างคลิปบางอย่างก็ต้องถามเขานะ เหมือนการทอดไอ้เนี่ย ทอด อะไรอะ ทอดกากหมูอะ จริงๆไม่ทอดง่ายๆนะ บางคนแบบดูไฟไม่เป็นนะ แบบมันไม่เหลืองอะมันไหม้เลยอะแล้วมันก็ขม อืม ต้องใส่เกลือใส่อะไรสูตรโบราณเขาอะ เพื่อให้ ถนอมอาหาร อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันหมูก็ไม่มีกลิ่น
ผมเคยเจอบางร้านเนี่ยมันหืนมากเลยครับพี่
เออ เออเราต้องดูแลนะทีบางอย่างเราต้องไปนั่นน่ะ หืนนี่เป็นเรื่องเลยอะ
สาเหตุที่พี่ปุ๊เนี่ยเขาเตรียมของที่บ้านก็เป็นเพราะว่าความถนัดและความเคยชินของคุณพี่เขานี่แหละครับและที่สำคัญก็ยังได้กำลังสำคัญอย่างคุณแม่คอยช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย และตอนนี้ของทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้ว ก็ต้องออกเดินทางจากบ้านพี่ปุ๊ซอยลาดพร้าว 35 มุ่งหน้าไปยังร้านผัดไทยอาปุ๊กุ้งสด ที่ซอยสามัคคีกันแล้วล่ะครับแหมแต่เช้าๆแบบนี้รถมันติดซะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบ 180 ตามพี่ปุ๊ให้ทันเลยนะครับคุณผู้ชม และแล้วในที่สุดก็ฝ่ารถติดมาทันพี่ๆเขายกของลงจนได้ครับคุณผู้ชม ผมละรีบแทบแย่แหม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเสร็จสรรพจะได้พร้อมขายกันเร็วๆนะครับ ช่วงหน้าครับคุณผู้ชม เราจะไปเปิดร้านผัดไทยอาปุกุ้งสดพร้อมๆกันนะครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้